สวยพ่อ
สวยพ่อเลยเหรอ
ไม่สวยพ่อเฉย
พี่โจหรือเปล่าอ่ะ พี่โจ
เราน่าอยู่ที่เดิมกันนะ นี่เรียบร้อยไม่มีสักคัน
โอ้โห
อ๋ออยู่นู่น
แต่ตอนนั้นทำไมขอกันทุกคนเลยวะ
703ครับ
59ตอนนี้เขาตีกันอยู่แล้วเขาไปเอาเลยฟรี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 
ใครยังไม่ได้นะ
ไม่ใครเลยอ่ะ
เปล่าอะไรนะ
259
พี่เองพี่เอง
ด้วย
พี่เองพี่เองพี่โอเคไหนวะลีอา ไหนวะ
เปล่าอะไรนะ
นี่ไงหัวฟ้าเลยพี่ cover
ฟังไหมอ่ะอุ้ย
ตี
พี่เดี๋ยวก่อน
เปล่าอะไรนะ
อะไรเนี่ย
ว่า อันนี้นอกเลยเมื่อวานเขาคออะไรใครพี่เห็นป่ะ
เอ้าไม่ใช่702
อะไรวะพูดเรื่องอะไร
เมื่อวานเนี่ยเขาคออะไรใครวะพี่
ไม่รู้เลยพี่ไม่รู้เรื่อง
ไม่พี่เห็นไหมพี่เห็นไหมเมื่อวานเนี่ย
เหนือพ่อบอกพ่อไม่รู้ไง
พี่หาดใส่อะไรมาพี่หาด มันหัวพี่หาดอ่ะ
นั่นโอเค
พี่หา
เฮ้ยคุณช้างคุณแผน
ไอพี่หาด
กูอยากกระทืบหน้าเฮ้ยแล้วพี่ทันกูบ้า สวัสดีครับไบบราเชอร์
ขอ GPS หน่อยมอง
โอเครับทราบเลยพี่ชายสีเหลิฟ
จ้ะน้องชาย
ไอ้เหี้ยแล้วพี่ตัดกูมาแค่นี้แค่นี้คิดถึงป๊าป๊าเดี๋ยวตอบเดี๋ยวตอบ บางทีก็ลืมตอบนะ เอ๊ะพี่ตัดอยู่ไหนเออนี่ แม่งใครไม่รู้ผมเป็นอะไรวะสมมติผมจะหาชื่อใครสักคนเนี่ย นี่นะสมมติอยากจะหาชื่อเอกลัมนะ เนี่ยชื่อไม่อยู่นี่นะแต่ก็เลื่อนลงไปนะ แล้วค่อยเลื่อนขึ้นมาหาอีกทีหนึ่งเฮ้ยอะไรวะกูเป็นอะไรวะ เบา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  เบาเบาเบาใจเย็นทุกคนเบาเบานิดนึงนิดนึงนิดนึง นิดนึงนิดนึง หมาว
โอเคได้เลยมีอะไรเอามาขายพี่ก่อนได้เลย
ไหนวะ
ป้าป๋า พี่เนียสวัสดีครับใครเลี้ยงกบอะคะ
กินอะไรอ่ะ ไม่กินอะไรเลย เลยทัก
ย่อย
รักเธอ
นั่นเลยอีกแล้วเลยอีกแล้ว
เนี่ย
ว่าไง
พี่ไอ้
ทำไมกูทำตัวทุเรศขนาดนี้วะ อะไรนะ
เรามีผมอะจะพูดให้ฟังไง
ครับว่า
ผมตั้งแต่เราซ้อมทีมกันมาตั้งแต่เมื่อวานแหละ ผมมีความผมอะจะแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ คืออยากให้มากันเยอะกว่านี้ผมจะแบบสอนเทคนิคแบบง่ายๆเลยพี่เรื่องการชุบครับว่าแบบตอนเวลาระหว่างเวลาเราชุบหรือว่าตอนเราชุบอ่ะเราสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วหน้าที่ของแต่ละคนอ่ะควรทำอะไรบ้างเข้าใจไหม คือแบบไม่ได้สอนเทคนิคที่มัน advance นะเอาแค่แบบ basic ความเข้าใจเกมอ่ะผมมองว่าสิ่งที่เรากำลังขาดกันตอนเนี้ยพี่ก็คือความเข้าใจเกมมันมีช่องว่างกันอยู่ ถ้าเราขยับความเข้าใจเกมนั้นมาแบบอาจจะไม่เท่ากันก็ได้อาจจะ ระยะห่างไม่เยอะผมเชื่อว่าเราจะทำได้ดีขึ้นกว่านี้พี่
ถูกต้อง
เอาแค่เรื่อง basic ง่ายๆเลยเรื่องระหว่างชุบเราทำอะไรได้บ้างเราไม่ควรทำอะไร แค่นี้เลยแล้วก็เวลาคนชุบขึ้นมาเราคนควรทำหน้าที่อะไรผมเลยรู้สึกว่า ควรจะบอกเรื่องพวกนี้เพราะว่าบางคน
ก็มานี่เลยก็มาพูดตัวนี้เลยมา
ไม่พี่พูดไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอคนมาเยอะ
มาแล้วจะเกมบ้างอะเริ่มเบื่อแล้วนี่
ตอนแรกจะเอาตังค์ไง
แผนเป็นไงเหนือ
ก็มั่นใจในลูก
เดี๋ยวแผน
ก็บอกว่า
ไม่เนาะ
นี่อะไรเหรอ
ไป
ตอนแรกดูสตรีคิดว่าเข้าดูผิดคน
ใครอ่ะใส่ชุดวิ่งขวามือใครอ่ะชุดแก๊งอะไรอ่ะสีฟ้าพี่
ทั้งนี้เลยทั้งแก๊งเลย
มังกรฟ้า
ฮะสีฟ้านะ
จ้าใจเราได้
แก๊งนั่นเหรอคอย
นั่นน่ะเห็นป่ะตรงบันไดอ่ะตรงบันไดอ่ะใกล้ๆนักข่าวอ่ะ นั่นน่ะอยู่ชั้น2อ่ะ
ไม่เหมือนมันจะ
ต้นกล้วยอ่ะ ไปดิไปเรื่อยๆ airdrop เลยพี่เรื่อยเพราะไม่มีใครมาแล้วน่าได้แล้วเข้าเลย
เออทองสุกเขาเพิ่งไปตีกันเมื่อกี้
ตีกับใครอ่ะ
ตีกับอันนั้นนะพี่มีแต่ห้องอ่ะ
อ๋อยังไม่จบ
เขาโดนจับกันไปเมื่อกี้
อ๋อ
นั่นแหละก็เลยไปเก็บเลยเห็นไหมอยู่บนนี้ไหม ใช่ในนี้ครับพี่ในนี้แหละให้คนไปเก็บเลย
น้องเข้าใจครับผมเข้าใจคำพูดน้อง
ปังตีปากฉลามมาแล้ว
โอ้ปังสุดยอดเลย
ใช่เขา
กูจะไม้ป๊อกกี้กูจะควงเขาให้ด้วยแล้วก่อน
อย่าทำหนู
เดี๋ยวก่อน นั่น ไปอยู่กับพี่หาดนู่นไปเลย ไม่ต้องมาเดินตาม
ทำไม
นั่น
ทำไมอ่ะ
โอ้กูหลอกแล้วกูหลอกแล้วกูเกลียดตัวเองว่ะกูหลอกเกินไปกูเกลียดตัวเอง ตัด
ว่า
ผมเกลียดตัวเองผมหลอกเกินไปพี่ตัดดู
แค่
ทำไมกลับมาโซนนี้อีกแล้วไอ้เนี่ย
โซนอย่าง
โซนนี้
จะมาก็มา
นั่น
สวัสดี
ว่าพี่กูไหว้หมาได้
จีเดียวอยู่นี่เหรอเห็นคนเปิดจีเดียวอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นแหละเหมือนเด้เลย
มึง อยากจะเข้าโลก็เข้าโลนะอยากจะไม่เข้าโลก็ไม่เข้านะ
จีเดียวก็อยู่โรงพยาบาลเมื่อกี้
พี่ตาคนไหนคือขนมปังคะ
คนนี้
จำหน้าตาได้
เมื่อกี้คนนั้นปากขยับ ตอนถามอะ ไม่กูเตี้ยจังวะพอยืนกับขนมปังดูดิ โอ้โห
เธอแต่แบบว่า
ดูเด
เธอไม่มี
เป็นโมเดลรู้จักโมเดลไหม
เธอไม่มีออร่า
ดูดิ
นาง
เป็นเด็กเลยอะ
มาน่ะ เธอต้องเธอแผ่ออร่าสิ
ดีอาร์แล้วทำไมส้นสูงของดีอาร์มันใส่แล้วมันเตี้ยกว่า
เอ้า
นั่นน่ะสิเห็นไหมออร่าเธอไม่มาไง
ไม่อันนี้มันแบบ2 นิ้วน่ะ
เจ็ดย้ำมาค่ะใครเอาเพจ AED ไหม
พี่ขอ
ไม่เอาครับ
เจ็ด
เฮ้ยจะยับมาจะยับมามาละ
ฝั่งนั้นรู้ยังอ่ะ
หนูจะไม่ตายค่ะหนูรู้พระเจ้าตาก
จอดกู
กันเพื่อนกันเพื่อน
เลยพ่อ
สวยพ่องเลยเหรอ
ไม่สวยพ่อเฉย
ขอแทงหน่อยดิ พี่โจหรือเปล่าอ่ะ พี่โจ
ดีแล้วพี่เดียข้าวหมดพอดี เล่นน้อยไป
เฮ้ยเย็ดแค่แล้วพี่ตัดกูฟาดหนึ่งหัว โอเค
ลามนั่นไหมอ่ะ
พี่ตัดกูอยู่ไหนวะแยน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 แค่ตันแค่ตันดังตุ๊บแยนไม่มึงเห็นแม่
ตันดังตุ๊บบอกเฮ้ยชื่อว่ะชอบว่ะ
ตันดังตุ๊บเหรอ
แค่ตันดังตุ๊บ
เจ๊เด้ตันดังตุ๊บ
ดังตุ๊บ
ใช่ที่แนวหน่วงอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ
หน่วงเข้าหัวเลย
อะ
จีเนล
น้องเหรอ
พี่ฆ่าจีเนล
ไอ้เมื่อกี้ไป
เนลไม่สบายน่ะ
ประมาณ2 จึ๊ก
ช่วงนี้นอนน้อย
เก็บหมดแล้วเหรอ
ใครเป็นคนเก็บมา
น้องพี่อยู่ไหนวะน้องมงของพี่อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่พี่
ไม่มีคนวิ่งเข้ามาคนหนึ่งใครวะ
เฮ้ย เว้ย เอาดีพี่รัก
ไอ้พี่กูฟาดไปเวียงไปทีเดียวรู้เรื่องเลยมาเชล่วง
ว้าวว้าวนิดนึงว้าวนิดนึง
เย้ตันดังตุ๊บ
ตันดังตุ๊บพอแล้วตันดังตุ๊บ
ปลอมถ้าไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้
ตันดังตุ๊บ
งานไวเวอร์
หนูหันจอไม่ได้หนูไม่รู้เลยหนูเก็บยัง
เก็บเลยลูกเก็บไปเลยเอ้า
เก็บหมดแล้ว
โอเคโอเค พี่โจดังตุ๊บ
กูขอโทษ กู